สวัสดีนะในทางที่ผ่านเข้ามาเยี่ยมเมืองนลานทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูตู้กาชา patch ห้าจุดสี่ ในครึ่งหลัง ที่จะเป็นการ rerun ของตัวละคร ห้า ดาว สอง ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นั้นจะเป็นคิวของเทพน้ำ Furina และก็เหล่าผองเพื่อนซีฟู้ดของเธอนั่นเอง แต่ว่าก่อนอื่นนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด sub ช่องผมก่อนนะครับถ้าหากว่ากดไลค์กด sub เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดของน้อง Furina ในคลิปกันได้เลยครับ ผ่านมา หนึ่งถึงสอง วันแล้วนะครับที่น้อง Furina เนี่ยจะเข้าตู้กาชาทำหน้าที่เป็นตัวละคร ห้า ดาว rerun ให้กับเพื่อนๆกดไว้เป็นเจ้าของใน patch ห้าจุดสี่ ครึ่งหลังนี้นะครับสำหรับน้อง Furina นั้นนะครับเป็นตัวละคร ห้า ดาวธาตุน้ำถือดาบเล็ก และก็เป็นตัวละครที่มาพร้อมกับค่าพลังชีวิตพื้นฐานที่สูงมากตัวหนึ่งในเกมเลย และเธอนะครับก็ยังเติบโตเป็นอัตราคีด้วยครับก่อนอื่นนะครับเรามาดู skill การโจมตีปกติของ Furina กันก่อนครับเมื่อกดใช้เนี่ย Furina จะทำการฟันดาบเพื่อโจมตีออกไปทางด้านหน้าต่อเนื่อง สี่ ครั้งด้วยกัน ส่วนการชาร์จโจมตีนะครับ Furina จะปล่อย Solar Dance ออกมาสร้างความเสียหายแก่ศัตรูและเปลี่ยนคุณสมบัติของพลังปฐมภูมิด้วยครับถ้าหากว่าตอนนั้นเรามี Salon Member หรือว่าแก๊งซีฟู้ดอยู่เนี่ยนะครับพอเรากดชาร์จโจมตีน้อง Furina ก็จะเปลี่ยนเป็น Single of Many Water หรือการฮิวเลือดให้กับตัวละครและเพื่อนๆในทีมนั่นเองครับโดยสังเกตได้จากการที่เราเปลี่ยนสลับเอา Furina ลงสนามมาชุดของ Furina นะครับจะเป็นชุดสีดำนั่นหมายความว่าน้องอยู่ในพลังปฐมภูมิสสารครับและถ้าหากว่าเรากดชาร์จโจมตีไปหนึ่งครั้ง Furina ก็ทำการเปลี่ยนจากพลังปฐมภูมิสสารเป็นพลังปฐมภูมิวิญญาณและชุดของน้องก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวและผมของน้องก็จะยาวขึ้นด้วยครับลองสังเกตกันดูดีนะ นอกจากนั้นนะครับการกดชาร์จโจมตีก็ยังเป็นการเปลี่ยนลูกเล่นใน skill ธาตุของน้องอีกด้วยครับเราจะไปดูกันในหัวข้อของ skill ธาตุนะและหลังจากการโจมตีปกติของ Furina เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิด Surging Blade สร้างความเสียหายน้ำและมีพลังวิญญาณหรือว่าพลังสสารตามแต่สถานะขณะที่เราโจมตีอยู่นั่นเองครับเอฟเฟกต์พลังปฐมภูมินี้นะครับจะมี cooldown ด้วยนะ cooldown น้อยมากเลยแค่ หก วินาทีเท่านั้นเองและ cooldown ของพลังปฐมภูมินี้แยกออกจากกันนะครับเพื่อนๆสามารถกดใช้พลังปฐมภูมิทั้งพลังสสารและก็พลังวิญญาณเนี่ยสับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาเลย ถัดมาเรามาดูกันที่ skill ธาตุกันบ้างครับอย่างที่บอกไปเมื่อหัวข้อการโจมตีปกติเมื่อกี้นี้นะว่าถ้าหากเรากดชาร์จโจมตีแล้วเนี่ยนอกจาก Furina จะเปลี่ยนค่าพลังปฐมภูมิจากพลังสสารเป็นพลังวิญญาณแล้วน้อง Furina นะครับยังเปลี่ยน skill ธาตุอีกด้วยนั่นก็เป็นเพราะว่าพลังปฐมภูมิของ Furina จะผูกขาดกับ skill ธาตุด้วยนั่นเองครับกล่าวคือถ้าหากพลังปฐมภูมิของ Furina เป็นพลังสสารเมื่อกดใช้ skill ธาตุ Furina ก็จะทำการเรียกน้องซีฟู้ดหรือว่า Salon Member ออกมาสามตัวทั้งสามตัวนี้นะครับจะมาช่วยสร้าง damage โจมตีใส่ศัตรูด้วยและทั้งสามตัวนี้นะฮะก็จะโจมตีสร้างความเสียหายน้ำหนักเบาต่างกันออกไปนะครับ อย่างม้าน้ำเนี่ยนะฮะจะสร้างความเสียหายน้ำให้แก่ศัตรูเป็นจำนวน ห้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดและลดพลังชีวิตลง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ้าปลาหมึกนะครับก็จะทำความเสียหายน้ำให้แก่ศัตรูจำนวน สิบจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังชีวิตสูงสุดและลดพลังชีวิต สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็คือเจ้าปูนะครับจะสร้างความเสียหายน้ำให้แก่ศัตรู สิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแต่เจ้าปูนั่นนะครับก็จะลดพลังชีวิตของเราลง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับนั่นเท่ากับว่าถ้าแก๊งซีฟู้ดทั้งสามตัวของเราทำการโจมตีใส่ศัตรูก็จะลดพลังชีวิตของเราไปเรื่อยๆด้วยนั่นเองครับและการลดเลือดเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าลดแค่เลือดของ Furina เท่านั้นนะเจ้าแก๊งซีฟู้ดมันดูดเลือดของทุกตัวละครในทีมเลยครับเพราะฉะนั้น damage ของเจ้าพวกนี้ก็จะเป็น damage ที่แรงขึ้นเรื่อยๆตามค่าการดูดเลือดด้วยนั่นเอง damage เนี่ยเรียกว่าแรงแบบก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าความแรงของมันนั้นจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนตัวละครในทีมที่ถูกดูดเลือดครับ และความสามารถของเจ้าแก๊งซีฟู้ดนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะฮะน้องๆซีฟู้ดยังมีความสามารถในการเดินตามเราไปทั่วทุกที่ใน map เลยและระหว่างเดินตามเราเนี่ยนะครับก็จะทำการโจมตีใส่ monster ตามลายทางที่เราเดินผ่านด้วยครับแต่ถ้าหากว่าในขณะนั้นเราหันมาตีตัว monster ตัวใดตัวหนึ่งน้องๆซีฟู้ดก็จะหันมาตี monster ตัวเดียวกับเราด้วยดังนั้นนะครับเจ้ากลุ่มก้อนซีฟู้ดนี้ถือว่าเป็นแก๊งผู้ช่วยที่ฉลาดมากและก็ดุดันเอาเรื่องเลยแหละครับ และ skill ธาตุของ Furina ยังไม่หมดเท่านี้นะเพราะว่าเมื่อเรากดชาร์จโจมตีนะครับพลังปฐมภูมิก็จะเปลี่ยนจากพลังสสารเมื่อกี้นี้มาเป็นพลังวิญญาณนั่นเองครับและพลังปฐมภูมิวิญญาณนี้นะครับจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนจากแก๊งซีฟู้ดเมื่อครู่มาเป็นสายฮิวเลือดทันทีครับคือเมื่อเรากด skill ธาตุนั่นเองหรือถ้าหากว่าเราอยู่ในสถานะของ skill ธาตุอยู่แล้วเราก็สามารถกดชาร์จโจมตีเพื่อเปลี่ยนได้เลยเช่นเดียวกันครับแต่ว่าการฮิวนี้นะครับจะฮิวเลือดให้เฉพาะตัวละครที่อยู่ในสนามเท่านั้นนะส่วนการฮิวนี้ก็ถือว่าฮิวได้แรงมากเลยทีเดียวครับซึ่งการฮิวแรงหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่ค่า status ของเพื่อนๆด้วยนะอยู่ที่ค่า เอช พี ของน้อง Furina นั่นเองครับส่วนระยะเวลาการฮิวนั้นจะเป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีด้วยกันครับ สามสิบ วินาทีนี้เพียงพอกับการกดสลับสับเปลี่ยนตัวละครลงมารับฮิวในสนามได้ครบทั้งทีมเลยครับหรือหากว่าเรากดชาร์จโจมตีเพื่อสลับมาเป็นทีมซีฟู้ดหรือพลังปฐมภูมิสสารแล้วก็ skill ธาตุก็จะนับเวลาที่เหลือจาก สามสิบ วินาทีนี้ต่อเนื่องไปจนหมดเวลา สามสิบ วินาทีนั่นเองครับและ cooldown ของ skill ธาตุทั้งสองระบบจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนั่นหมายความว่า cooldown ยี่สิบ วิแต่เวลาใช้งานของ skill ธาตุมีถึง สามสิบ วินาทีเพียงพอให้วน loop ใช้งานในสนามได้ตลอดเวลาเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับความสามารถอันโดดเด่นของ skill ธาตุในฐานะของเทพน้ำ Furina น้องยังสามารถวิ่งและก็เดินบนผิวน้ำได้ในขณะที่ใช้ skill ธาตุไปได้ทุกที่ใน map แต้แวดเลยด้วยครับ ต่อไปนะครับไปดูที่ skill ulti กันบ้างครับเมื่อน้องกดใช้แล้วนะครับน้อง Furina จะทำการรวบรวมจิตวิญญาณแห่งการเฉลิมฉลองและก็สร้างเวทีฟองน้ำขึ้นมาสร้างความเสียหายน้ำเป็นวงกว้างและค่าความเสียหายน้ำนี้นะครับมี damage อยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดครับนอกจากนี้นะครับตัวละครทุกตัวในทีมจะเข้าสู่สถานะ Universal Delivery เป็นเวลาทั้งสิ้น สิบแปด วินาทีด้วยกันซึ่งสถานะนี้นะครับจะทำให้ทุกตัวละครในทีมนั้นได้รับ buff ฟองน้ำครับโดยจะสังเกตได้จากการที่มีฟองน้ำผุดขึ้นมารอบๆตัวละครนั่นเองและ buff นี้จะ buff เป็นโบนัสความเสียหายและโบนัสการรักษาด้วยครับซึ่งความแรงของ buff นี้นะครับจะขึ้นอยู่กับค่า Fanfare ด้วยนะซึ่ง Fanfare นี้จะเป็นตัวกำหนดนะครับว่า buff ulti เนี่ยจะแรงไปได้ระดับไหนโดยเราสามารถเก็บ Fanfare ได้เมื่อตัวละครในทีมของเรามีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงของค่า เอช พี ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับค่าหนึ่ง Fanfare ครับโดยในขณะที่กลุ่มดาว ซี ศูนย์ นะครับสามารถเก็บ Fanfare ได้ที่ สามร้อย หน่วยและใน skill ulti ที่เราอัพไปถึงเลเวลสิบ ทุกๆ หนึ่ง ค่า Fanfare จะถูกเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสองห้า โบนัสเปอร์เซ็นต์เพื่ออัพตัวละครในทีมแล้วถ้าหากว่าเราเก็บ Fanfare ได้ครบเต็ม สามร้อย หน่วยใน ซี ศูนย์ นะครับเราก็จะได้รับโบนัสความเสียหายสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโบนัสการรักษาจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับค่า Fanfare นี้นะฮะจะสามารถเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อเรามีกลุ่มดาว ซี หนึ่ง ครับนอกจากนี้นะครับ buff ทั้งหมดจะถูกเสริมให้กับตัวละครทั้งทีมเลยนั่นหมายความว่าเมื่อผมกด skill ulti เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเรียกน้องๆซีฟู้ดด้วย skill E ตามมาโดยไม่ใช้ตัวละครอื่นเลยเนี่ยค่าโจมตีของทีมซีฟู้ดก็ทำความเสียหายเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนั่นเองครับและถ้าหากว่าเราจัดทีมเต็มลงไปอีกเนี่ยการโจมตีของแก๊งนี้ก็จะทำ damage ก้าวกระโดดขึ้นไปอีกแน่นอนเลยละครับระยะเวลาในการ buff skill ulti จะอยู่ที่ สิบแปด วินาทีและมี cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าไอ้ค่า Fanfare เนี่ยมันดูยังไงว่าเราเก็บถึงกี่หน่วยแล้ววิธีการดูนะครับก็มีอยู่ว่าเมื่อเรากด skill ulti ไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีฟองน้ำรอบๆขอบจอใช่ไหมไอ้ฟองน้ำนี่แหละครับมันจะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นด้วยกันในกรณี ซี ศูนย์ นะครับ Fanfare สูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อย หน่วยก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นก็คือ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบห้า และก็ สามร้อย หน่วยครับกรณี ซี หนึ่ง นะครับ Fanfare สูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อย ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย และก็ สี่ร้อย ตามลำดับครับทีนี้พอเป็น สี่ ขั้นแบบนี้นะครับตอนที่เรากด skill ulti ครั้งแรกเนี่ยก็จะมีฟองน้ำออกมาแค่เล็กน้อยนะฮะเพราะว่าค่า Fanfare ของเรายังอยู่ที่ขั้นหนึ่งอยู่นั่นเองหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการต่อสู้ด้วยการเพิ่มลดค่า เอช พี ของตัวละครภายในทีมไปเรื่อยในขณะนั้นเองนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์รูปน้องๆเนี่ยเด้งออกมาเชียร์เราต่อสู้แป๊บหนึ่งที่ด้านล่างของหน้าจอนะ ทีนี้แหละครับฟองน้ำรอบๆข้างหน้าจอของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มมากขึ้นนี่แหละครับ fanfare ขั้นที่หนึ่งทีนี้เราก็ทำการลดเลือดเพิ่มเลือดอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆน้องๆก็จะเด้งออกมาเชียร์เราอีกครั้งครับแต่คราวนี้จะมามากกว่าสามตัวแล้วนะนั่นก็หมายความว่าเราได้เปลี่ยนจาก fanfare ขั้นที่หนึ่งไปเป็นขั้นที่สองเรียบร้อยแล้วครับเราก็ทำการเก็บ fanfare อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆน้องๆก็จะออกมาเชียร์เรามากขึ้นในแต่ละรอบครับจนถึงรอบที่สามนี้ขอบจอก็จะมีแสงดาวออกมาด้วยส่วน fanfare รอบสุดท้ายนั้นนะครับก็จะมีแสงวาร์ปออกมาตรงกลางจอให้เราเห็นแวบหนึ่งครับทีนี้เอฟเฟกต์บนจอของเรานะครับก็จะเต็มไปด้วยฟองน้ำแสงดาวแล้วก็ขอบจอเรืองแสงครับอันนี้หมายถึง fanfare ของเราเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและการจะใช้ skill ulti เล่นกับ fanfare ให้นานที่สุดเนี่ยควรกด skill ธาตุก่อนและค่อยมากด skill ulti นะครับ ถัดมาเรามาดูที่พรสวรรค์ติดตัวกันบ้างนะพรสวรรค์ติดตัวแรกนะครับคือเมื่อตัวละครในสนามได้รับ heal และหาก heal นั้นไม่ได้มาจาก Furina เนี่ยนะฮะจะมีค่ารักษามากเกินไปภายในสี่วินาทีถัดไปนะครับน้องจะทำการรักษาตัวละครในทีมหนึ่งครั้งทุกๆสองวินาทีและปริมาณการรักษาจะเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของแต่ละตัวละครครับนั่นหมายความว่าเมื่อเรากด skill heal ของ Furina มาเนี่ยน้องจะทำการ heal เดียวให้ตัวละครที่อยู่ในสนามแต่ถ้าหากว่าในขณะนั้นมี heal จากที่อื่นมาเสริมทับด้วยพรสวรรค์ติดตัวอันนี้นะครับก็จะปรับมาเป็น heal กลุ่มให้กับทุกตัวละครในสนามทีละนิดทีละนิดทุกๆสองวินาทีตามค่า เอช พี ของแต่ละตัวละครนั่นเองครับ พรสวรรค์ติดตัวถัดมาทุกๆเลือด หนึ่งพัน หน่วยของ Furina จะถูกเปลี่ยนเป็น damage ของแก๊งซีฟู้ด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับและเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเท่ากับเลือด สี่หมื่น หน่วยนั่นเองนอกจากนี้นะครับตัวน้อง heal จะ heal ได้ถี่ขึ้นและก็ heal สูงสุดอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกหนึ่งพรสวรรค์ติดตัวนั่นก็คือการลด cooldown ของ skill ใต้น้ำครับ สำหรับกลุ่มดาวของ Furina กันบ้างนะครับกลุ่มดาวที่หนึ่งอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะก็คือจะมาช่วยเมื่อเรากด skill ulti ในการเก็บ fanfare ให้มี limit ที่สูงขึ้นจาก limit อยู่ที่สามร้อยหน่วยเป็นสี่ร้อยหน่วยเลยละครับและในทุกๆขั้นของ fanfare ก็จะเพิ่มค่า fanfare ทำให้ damage ของ buff แรงขึ้นในทุกๆขั้นด้วยครับ กลุ่มดาวที่สองนะครับจะมาทำให้การเก็บค่า fanfare ใน skill ulti เนี่ยง่ายขึ้นครับโดยจะเพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เราจะได้หนึ่งแต้มก็จะเปลี่ยนเป็น สามจุดห้า แต้มครับนั่นหมายความว่าในกลุ่มดาวนี้เราจะเก็บ fanfare เร็วขึ้นถึง สามจุดห้า เท่านั่นเอง และถ้าหากว่าเราเก็บ fanfare เกิน สี่ร้อย หน่วยไปแล้วเนี่ยนะครับค่า fanfare ที่เกินมาก็จะถูกเปลี่ยนเป็นค่า เอช พี สูงสุดให้ Furina ครับทุกๆหนึ่งหน่วย fanfare จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ครับและสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว กลุ่มดาวที่สามเพิ่มเลเวล skill ulti กลุ่มดาวที่สี่นะครับจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานครับกล่าวคือหากว่า skill ธาตุของเราทำการฟื้นฟูหรือว่า heal ก็ตามกลุ่มดาวนี้เนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังงานสี่หน่วยทุกๆห้าวินาที กลุ่มดาวที่ ห้า เพิ่มเลเวล skill ธาตุทำให้แก๊งซีฟู้ดตีแรงขึ้นนะ กลุ่มดาวที่ หก นะครับ กลุ่มดาวสุดท้ายเมื่อเรากดใช้ skill ธาตุก็จะได้รับ buff Center of Attraction ครับ buff นี้นะฮะจะทำให้การโจมตีปกติ หก ครั้งถัดไปเนี่ยจะถูกย้อมเป็น damage ธาตุน้ำครับ และความแรงของ damage จะขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์และทุกๆครั้งที่เราทำการโจมตีปกติใส่ศัตรูก็จะทำการฮิวเลือดให้กับตัวละครในทีมเป็นระยะเวลา สองจุดเก้า วินาที และฮิวสูงสุดอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ของค่า เอช พี ของ Furina ฮะยิ่งเราโจมตีปกติซ้ำๆมากเท่าไหร่นะครับ buff นี้ก็จะยืดเวลาออกไปเรื่อยๆสูงสุด หก ครั้งด้วยกัน และเช่นกันนะครับ เมื่อพลังปฐมภูมิของเราเป็นพลังวิญญาณ เทพน้ำก็จะทำการดูดเลือดของตัวละครในทีมแทน แต่การดูดเลือดนี้นะครับ ดูดเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ดูดเอาไปนี้นะครับ ก็จะเอาไปเสริมความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ จุดเด่นของน้อง Furina นะฮะก็คือเรื่อง damage น้ำที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะทั้ง skill ธาตุและก็ skill ulti เลยแหละครับ แต่ถ้าหากว่าเราใส่ buff เสริมให้กับแก๊งซีฟู้ดด้วยแล้วก็น้องก็จะเอาน้ำผสมไฟฟ้า ผสมไฟของ buff ไปโจมตีใส่ศัตรูแทนเราเลย และ damage ของน้องนะครับยังเป็น damage ต่อเนื่องอีกด้วย เพราะว่า cooldown ของ skill ต่างๆเนี่ยน้อยกว่าเวลาอยู่ของ skill นั่นเองครับ สามารถกดใช้ทั้ง skill ธาตุและก็ skill ulti ได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว รวมถึงการติดน้ำทั้งหมดเลยนะครับที่ทั้งทนและก็นานด้วย ยิ่งการ buff ใน skill ulti ด้วยแล้วแล้วก็เป็น buff ที่รุนแรง buff หนึ่งเลยทีเดียว ยิ่งถ้าหากว่าเราเล่นกับการเก็บ fanfare ด้วยแล้วแล้วก็ buff ของน้องนั่นนะครับก็จะยิ่งรุนแรงเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับยิ่งเล่นกับทีมที่มีตัวละครลดเลือดเพิ่มเลือดเป็นปกติอย่างพี่นิววิเลจด้วยแล้วแล้วก็ damage น้ำทะลุจอกันเลยทีเดียวครับและด้วยความสามารถที่มากมายของเทพน้ำ Furina เราสามารถนำน้องเข้าไปเล่นกับได้ทุกทีมเลยครับน้องสามารถแปะน้ำได้ทำ damage ได้ buff ได้ heal ได้ และก็สำรวจโลกได้ดีทั้งบนบกและบนผิวน้ำด้วย แต่ว่าน้อง Furina เนี่ยนะฮะก็ยังมีข้อควรระวังอยู่บ้างครับ อย่างเช่น skill ธาตุของน้องเนี่ยจะแรงได้ก็เพราะการลดเลือดของตัวละครทั้งทีม ดังนั้นเมื่อตัวละครในทีมของเราถูกลดเลือดลงไปเรื่อยๆจนเลือดเหลือน้อยแล้วเนี่ยนะฮะ damage ของ skill ธาตุก็จะ drop ลงไปด้วยครับ ดังนั้นบางครั้งนะครับเราก็ต้องการตัวละครที่ heal ได้มาดึงค่า เอช พี ของตัวละครอื่นในทีมขึ้นด้วยนั่นเอง เพราะตัวละครในทีมนะครับเมื่อโดนดูดเลือดออกไปทำ damage แล้วเนี่ยเลือดลดไวมากด้วยนะครับตรงนี้ต้องระวังมากๆเลย และเมื่อเราสลับเอาตัวละครที่ถูกดูดเลือดออกไปมากแล้วลงมาเล่นในสนามเนี่ยนะครับก็อาจจะถูก monster ตีจมสนามได้เลยแหละครับดังนั้นนะครับในบางทีมอาจจะต้องการตัว heal เข้ามาเสริมทีมด้วยก็ได้นะ และนี่ก็คือ Furina เทพน้ำจากเมืองฟอนเทนที่มา rerun ใน patch ห้าจุดสี่ ครึ่งหลังนี้นะฮะ ใครยังไม่มีน้องก็อาจจะต้องคิดมากหน่อยว่าจะเอาน้องมาแล้วเนี่ย อาจจะต้องระวังในการเล่นด้วย เพราะน้องเล่นอยู่กับการดูดเลือดของทั้งทีมมาทำ damage นั่นเองครับ ส่วนค่า fanfare นะฮะก็ยังจำเป็นในการเล่นด้วย อาจจะเป็นตัวละครที่เล่นแล้วต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยกันทำให้เป็นตัวละครที่เล่นยากสักนิดหนึ่งนะครับ ถามว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าทำให้เพื่อนนักเดินทางสนุกสนานมีความสุขแล้วแล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์กดซับช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมในอนาคตกันส่วนสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ